ก่อนไปรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แฟมิลี่’เดย์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นเวลา แปดนาฬิกา ตอนนี้ฝั่งทางด้านขวามือของเมย์เป็นน้ำตกนะคะ ตอนนี้ก็มีคนเริ่มมาเล่นน้ำแล้ว อันนี้เมื่อคืนเมย์พักบ้านหลังนี้ค่ะ ชลทานหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเมย์จะกลับกล้องแล้วนะ เออมีคนมาแล้วนะคะ มีคนลงมาเล่นน้ำแล้วทุกคน เมย์ซูมให้ดู เห็นไหมแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อันนี้เป็นทางเดินนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาเดิน นี่ บ้านพักชลทานหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเมย์จะเป็นบ้านพักเหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นบ้านแฝด เป็นบ้านแฝดนะคะ นี่ เห็นไหม บ้านแฝดพลิ้วนะคะ ก็ราคาเมย์อันเนี้ยเมย์ไม่ทราบจริงๆ เดี๋ยวจะสืบราคามาให้ แล้วจะลงไว้ใต้คลิปให้นะคะ ใครสนใจก็ไปดูที่ใต้คลิปได้ นี่เลย นี่เป็นทางที่เราเดินออกมาจากที่พักนะคะ ทุกคนอยากให้ดูบรรยากาศตอนเช้า นี่น้ำตกค่ะ น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็สามารถมาเล่นได้ มาแช่น้ำเย็นๆได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเมย์เมย์จะไปอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะทุกคน จะไปนั่งอยู่ตรงเนี้ย อ่า เอาคอไปลงตรงโขดหินเนี่ยละ แล้วก็ให้น้ำไหลผ่านนะคะ เย็นๆ นี่เห็นไหมเริ่มมีคนมาแล้วนะ แปดโมง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นปลาไหมทุกคน นี่นะคะ ปลา นี่ลูกๆมาแล้วค่ะ ยายกับน้องน้องเดีย มาแล้วมาแล้ว เริ่มมีคนมาแล้วเห็นไหมนี่ก็มาเช้าเหมือนกันนะทุกคน นักท่องเที่ยวมาเช้าเหมือนกันนะสำหรับสะพานนี้ก็จะเป็นสะพานที่เมย์บอกในคลิปที่แล้วนะคะว่าเดินชมธรรมชาติก็จะระยะทางหนึ่งกิโลสองร้อย หนึ่งจุดสองนะ หนึ่งกิโลกับสองร้อยเมตรก็คือ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะคะ ก็จะมีให้ชมธรรมชาติทั้งหมด สิบเอ็ด จุดนะคะทุกคน เออ สนุกสนาน อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ ขึ้นมาข้างบน ตรงนี้น้ำเย็น น้ำเย็น ตรงนี้น้ำเย็นค่ะ ทุกคนเห็นปลาไหม
อุ้ยตรงนี้เป็นคลื่นเลย
ใช่ไหม เออ อันนี้เล่นดี เล่นดี นี่นะคะ อันนี้ขึ้นมาข้างบนหน่อยเนาะ เมื่อกี้นี้เล่นอยู่ตรงสะพานนี้นี่ขึ้นมาหน่อยก็จะเขาทำเป็นแบบเหมือนฝายกั้นน้ำตรงนี้เห็นไหมคะ ชะลอน้ำ ก็เราเอามาเล่นด้านบน น้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ ทุกคนแต่ก็น้ำเย็น เมย์ก็เอาเท้า เอาเอาแค่เท้าลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ให้มันสายๆกว่านี้ก่อน นะคะถึงจะมาเล่น ระวังกิ่งไม้หล่น ปุ๊บ อันนั้นระวังรื่น เป็นทางขึ้นไปไหนสักอย่างหนึ่งไปดูต้นน้ำ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นระยะระยะนะจ๊ะ อันนี้คืออะไรคะพ่อ นี่คืออะไรคะ สุนันทานุสาวรีย์ พีระมิดพระนางเรือร่มค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ ขึ้นมาสุดแล้ว ตรงนี้นะคะ ก็จะทีนี้เราก็จะพาลงกัน ทางลงพนาวะโอ้
ตรงนี้น่าเล่นมาก
โอ้ย
เล่นตรงนี้
ดิ่งเลยอะ
เล่นตรงนี้ได้ไหมอ่ะแม่
เราก็มาถึงตรงนี้ค่ะ อ่างบันไดนะคะหลังจากที่เราลงมา เราก็จะมาเจออ่างบันไดอยู่ตรงนี้นะคะ
หนูขอเล่นน้ำได้ไหม่อ่ะแม่
นี น้ำจะค่อนข้างที่จะนิ่งค่ะตรงนี้ แล้วเขาก็ห้ามอะไรบ้างดูนะคะทุกคน ห้ามใช้สบู่แชมพู ห้ามกระโดดน้ำห้ามจับปลาห้ามทิ้งขยะห้ามสูบบุหรี่ค่ะทุกคน ไปต่อเลย อ่ะมา ไปกันต่อเลยค่ะออกจากอ่างบันไดแล้วนะคะอุ้ยตรงนี้ก็สวยนะทุกคนนะตรงนี้ก็น่าเล่นเย็นค่ะ ไปขึ้นไปข้างบนนะคะ นู่นเลย ตามเด็กๆไปเลยค่ะ โอ้พอข้ามสะพานเล็กๆนี้มาก็จะ มาเจอแบบแหล่งธรรมชาติสวยๆเลยค่ะทุกคนดูนี่ ไป มาต่อกันเลยค่ะพอออกจากอ่างบันไดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอ่างพลิ้ว คนค่อนข้างที่จะเยอะค่ะเพราะว่า ตรงนี้คือต้นน้ำแล้วนะทุกคนเรามาถึงต้นน้ำแล้วค่ะสำเร็จแล้วอุ้ยตายละเกือบล้ม คนเยอะมาก ตอนนี้น้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่ทุกคน ต้นน้ำค่ะตรงนี้คือต้นน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาช่วงหน้าฝนก็คือจะมีน้ำเยอะกว่านี้นะคะอันนี้คือช่วงเดือนเมษาเนาะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ อ่าเด็กๆลงเล่นน้ำเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ
Goal!
ได้เวลาเช็คเอาท์แล้วค่ะ เช็คเอาท์ค่ะ นี่คือจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะสำหรับใครที่เช่าบ้านพัก ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วก็จะมาติดต่อรับบัตรประชาชนคืนตรงนี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แฟมิลี่ เดย์ ด้วยนะคะ กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย